สวัสดีครับเช้านี้ผมจะพาทุกท่านครับได้ ตรงนี้เป็นสวนกล้วยผมที่ผมได้ลงไปแล้ว2 เดือนนะครับฝั่งนั้นนี้ครับกำลังสวยนะครับ แล้วก็วันนี้ที่ผมจะได้มาพาทุกท่านมาดูก็คือ การที่ผมจะปลูกกล้วยนะครับโดยที่ ใช้วิธีการกลับหัวจริงๆแล้วก็มีมาบ่อยแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่า อันนี้เป็นหน่อต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยที่ผมได้ ตัดลงเพิ่นว่า ต้นมันก็โค่นลงมานะครับผมก็เลย นำหัวกล้วย หรือว่าต้นกล้วยตรงนั้นแหละมาตัดออกให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ครับเพื่อที่จะเอามาปลูกแบบ กลับหัวนะครับโดยที่ผมจะใช้ วิธีการขุดประมาณ50 คูณ 50นะครับ ผมไม่ได้ลองก้นหลุมนะครับเพราะว่าผมคงจะไม่มีเวลาเดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ขวดนี้จะเป็น ขวดของ จุลินทรีย์ จาวปลวกผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ก้นหลุมนี้ครับอันนี้เป็นเข้มข้นครับผมเอามาท้ายถังครับก็เลยเป็นแบบนี้ครับ แล้วผมก็จะลดลงตรงโคนเขาด้วยนะครับ ลงตัวนี้หลังจากที่เอากล้วยลงไปนะก็จะลดลง และนี่ก็จะเป็น เหมือนเดิมครับที่ผมใช้บ่อยๆก็จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเปิดยากเลยนะครับ โอ้ เปิดแล้วครับ กลิ่นไม่แน่ใจว่าท่านได้ <laughs> กลิ่นหรือเปล่ากลิ่นแรงมากครับนี่ครับ อ๋อลืม เดี๋ยวผมต้องเขย่าแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับหลังจากเขย่าก็มีฟองขึ้นมาแล้วก็ น้ำข้นๆนี่เหมือนกับน้ำซุกี้นะครับคือความหนาแน่นของจุลินทรีย์สูงอันนี้ผมตากแดดไว้ประมาณ2เกือบจะ3 เดือนนะครับเพราะผมทำเสร็จแล้วพอมันแดงผมก็ไม่ได้เก็บไว้ที่ไหนก็ตากแดดไว้เหมือนเดิมครับ จับหนักๆเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้ไม่มีผลต่อในเรื่องของการที่พืชจะตายเท่าไหร่ แต่ถ้าใส่มากก็ไม่ดีนะครับต้องไม่มากเท่าไหร่ ผมก็เอาลองก้นหลุมก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำกล้วย หัวกล้วยวางลงนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมต้องวางหัวกล้วยลงก่อนนะครับ ก็ได้วางเสร็จไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจริงแล้วต้องอาจจะเป็นใช้บัวรดน้ำรดก็ได้นะครับหรือจะทำ ยังไงก็ได้ขอให้เขาได้ ทั่วๆหัวกล้วยนะครับ ผมก็จะเอาแบบนี้เลยนะครับจัดแบบหนักๆลองดูนะครับ ถ้าตายก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งที่ ใหม่นอกเหนือจากตำรา ที่ผมไม่เคยอ่านที่ไหน แต่นี่คือตำราที่ผมสร้างขึ้นมา ชอบแบบลองผิดลองถูกครับอย่างน้อยก็จะได้เป็น บทเรียนก็จะได้เป็นประสบการณ์ให้กับ หนึ่งคือตัวผมเองครับสองเผยแพร่ให้กับผู้ที่กำลังศึกษาในเรื่องของการปลูกกล้วยเช่นเดียวกันกับผมอันนี้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกครับเข้มข้นเลยเพราะเป็นท้ายถังเห็นไหมครับเนี่ยครับ พวกโคลนพวกอะไรลงมาเลยผมจะอัดลงมาเลยนะครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติอะไรที่เป็นธรรมชาติ ก็ต้องอยู่กับธรรมชาติครับไม่มีทางที่มันจะตายนะครับนี่คือทฤษฎีของผมนะครับโอเคนะครับต่อไปหลังจากนั้นก็ กลบดินแค่นั้นครับถือว่าจบนะครับแล้วเราก็คอยมาดูหลังจากนี้ประมาณ1 เดือน2 เดือนว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกลบดินครับ หลังจากที่ได้กลบดินเรียบร้อยต่อไปก็จะนำฟางมาคลุมเหมือนกับต้นนั้นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวฟางมาคลุมต่อนะครับ ครับก็เรียบร้อยครับการปลูกกล้วยแบบกลับหัวโดยใช้ สูตร2พลังนะครับก็จะมี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับไม่ใช่ S นะครับ เป็นขวดมันเฉยๆนะก็รอดูนะครับว่าผ่านไป1 เดือน2 เดือนหรือแม้กระทั่งจนกว่ามันจะออกลูกจะเป็นยังไง โดยเปรียบเทียบกับต้นที่อยู่ข้างๆนะครับอันนี้คือการปลูกแบบธรรมดา โอเคครับเช้านี้ก็นำความรู้มาเผยแพร่ในเรื่องของ การปลูกกล้วยเพื่อที่จะกลับหัวอาจจะมีการหลายๆอาจจะมีการทำได้หลายสูตรหลายวิธีแต่ผมก็มาลองวิธีของผมดูนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ